เครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ไม่มีใครต้องการเลย สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาพบกับ aconztv กันอีกเช่นเคยวันนี้มาพูดเกี่ยวกับข่าวคราวที่มันเกิดขึ้นในช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมากับตัวเกมที่ชื่อว่า Phantom Blade Zero นั่นเองนะครับที่หลายๆคนก็คงจะได้เห็นตัว teaser ไปประมาณหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็บางคนก็อาจจะเพิ่งมาได้เห็นแล้วก็ได้รู้จักกันในตัวงาน China Joy 2024 ที่เกิดขึ้นที่ประเทศจีน ที่เซี่ยงไฮ้นะครับเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพอได้เห็นตัว teaser เท่านั้นแหละโอ้โหผมก็เชื่อว่าเกมเมอร์ในไทยหลายๆคนนะครับก็คงอยากจะได้เล่นตัวเกมนี้กันอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับว่าเมื่อไหร่ตัวเกมนี้จะออกวางจำหน่ายให้ได้เล่นนะครับแต่สิ่งที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับกับตัวเกมนี้ที่คนที่มีเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation 5 หรือว่าบนตัว PC นะครับก็คงจะได้เล่นตัวเกมนี้กันอย่างแน่นอนนะครับแต่คนที่มีตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ล่ะอันนี้แหละที่ยังมีปัญหากันอยู่นะครับเพราะว่าตัวข่าวคราวที่มันเกิดขึ้นมันก็เกิดมาจาก เครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series นะครับเพราะว่ามีนักข่าวนะครับสื่อเนี่ยได้เข้าไปสัมภาษณ์นะครับสอบถามกับทีมนักพัฒนาจาก X Game นะครับก็ต้องบอกเลยว่าคำถามที่ถามออกไปค่อนข้างที่จะทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้นะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับและคำตอบที่ตอบออกมานั้นโอ้โหเรียกว่ากระแทกจี๊ดเข้าจิตใจกับแฟนๆของเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox พอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่เล่นตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox เนี่ยเพียงแพลตฟอร์มเดียวมาอย่างยาวนานนะครับซึ่งเขาเองก็ได้ถามไปนะครับว่าทำไมตัวเกม Phantom Blade Zero เนี่ยไม่ได้ลงให้กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series นะครับ เพราะว่าไม่ได้มีการประกาศบนตัวแพลตฟอร์ม Xbox Series ให้ได้รับรู้ใช่ไหมครับซึ่งทางผู้พัฒนานะครับเขาก็ตอบออกมาแบบจะบอกว่าตอบมาตามความจริงหรือว่าอาจจะเรียบเรียงคำพูดดูแล้วอาจจะดูรุนแรงไปหน่อยไหมนะครับเขาก็ตอบออกมาเลยนะครับว่าเพราะว่าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series เนี่ยเป็นตัวระบบที่ไม่มีใครต้องการประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นพอออกมาแบบนี้แหละโอ้โห เรียกว่ามันก็พอเป็นดราม่าเล็กๆน้อยๆออกมาได้นะครับแต่ผมก็เชื่อนะครับว่าหลายๆคนนะครับถ้าลองฟังคำ ตอบที่เขาตอบออกมานะครับว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series เนี่ย ไม่ได้เป็นตัวระบบที่ ต้องการนะครับที่ต้องการนะครับถ้าเรามองแบบนั้นเนี่ย โดยเฉพาะในตลาดเอเชียกับตัวเกม Phantom Blade นะครับ Phantom Blade Zero นะครับอันนี้เราต้องโฟกัสนะว่าอันนี้คือในมุมมองของตัวเกมนี้เกมเดียวนะครับไม่ได้ไปเหมารวมว่าจะเป็นเกมอื่นที่ว่าเขาไม่ต้องการอะไรนะ ก็ต้องบอกนะครับว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ในตลาดย่านเอเชีย นะครับในตลาดย่านเอเชียที่เข้ามาทำการตลาดอย่างเป็นทางการ นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศสิงคโปร์ประเทศญี่ปุ่นประเทศไต้หวันนะครับเกาะฮ่องกงนะครับหรือจะเป็น ประเทศเกาหลีใต้อินเดียนะครับประเทศเหล่านี้ไม่ใช่มีเพียงแค่ประเทศ2ประเทศนะครับ Xbox Series เข้ามาทำการตลาดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแต่เป็นไงนะครับเพื่อนๆก็พอจะรับทราบในเรื่องของตัวยอดขายนะครับหรือว่าจำนวนของผู้เล่นนะครับว่ามันยังมีความห่างชั้นกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation 5 เนี่ยอยู่พอสมควรเลยนะครับถ้ามันอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันเนี่ยผมก็เชื่อนะครับว่าคำตอบของจากผู้พัฒนาท่านนี้คงไม่ได้ตอบออกมาแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับก็คงจะตอบมาในทิศทางอื่นนะครับแต่เนี้ยมันค่อนข้างที่จะเห็นความห่างของตัวผู้เล่นเนี่ยอย่างชัดเจนนะครับเพราะถ้ามองในทางฝั่งผู้พัฒนานะครับเขาก็อาจจะต้องเลือกใช่ไหมครับในการที่จะพัฒนาตัวเกมถ้าในตัวระบบของตัวแพลตฟอร์มเนี่ยไม่ได้มีจำนวนผู้เล่นที่มาก เพียงพอนะครับเขาก็ต้อง port ตัวเกมนั้นไปหาตัวแพลตฟอร์มที่มีจำนวนผู้เล่นที่อยู่ในระดับ สูงอยู่ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าจะมาบอกว่าทุกคนที่อยู่ในตัวเครื่อง PlayStation 5 จะเล่นตัวเกมนี้ทั้งหมดมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับก็ต้องเป็นเฉลี่ยเป็นสัดส่วนเอานะครับแล้วยิ่งตัวเกม Phantom Blade Zero นี้นะครับก็ต้องบอกด้วยอีกว่าตลาดหลัก นะครับตลาดหลักนั้นก็ต้องยกให้ในทางฝั่งเอเชียนะครับเพราะรูปแบบของการเล่นหรือว่าตัวระบบของ gameplay เนี่ยเพื่อนๆก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับเรียกว่าโอ้โหมันโดนยกจากระดับการเล่นแบบปกติทั่วๆไปที่เพื่อนเห็นนะครับอาจจะมีตัวเกมอะไรที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีรูปแบบของการเล่นท่วงท่าต่างๆนะครับระบบ combat เนี่ยอาจจะมีการปรับแต่งใหม่ๆนิดๆหน่อยๆเสริมเข้ามาแต่ตัวระบบอื่นๆเนี่ยบางทีก็ดูแบบคล้ายๆกันนะครับแต่ตัวเกม Phantom Blade นั้นเรียกว่ายกเครื่องเลยนะครับในเรื่องของการ ออกแบบท่วงท่าในการต่อสู้ต่างๆเรียกว่าโดนยกเอาตัวนวนิยายกำลังภายในจาก ประเทศจีนเนี่ยเข้ามาใส่ในตัวเกมนี้กันเลยทีเดียวนะครับและก็เชื่อว่าแฟนๆของในทางฝั่งเอเชียเนี่ยก็ชื่นชอบหนังแนวกำลังภายในอย่างประเทศจีนเนี่ยเป็นทุนเดิมมันอยู่แล้วนะครับก็เลยมองว่าตัวเกมเนี่ย โฟกัสหลักคือกลุ่มในย่านเอเชียนะครับส่วนประเทศอเมริกาหรือว่าจะเป็นในฝั่งยุโรปเนี่ยก็คงมีอยู่เหมือนกันแต่อาจจะเทียบเป็นสัดส่วนแล้วยังเป็นสัดส่วนที่น้อยกว่าในทางฝั่งเอเชียอย่างแน่นอนนะครับก็เลยมองว่าตัวเกมนี้ลูกค้าหลักคือในทางฝั่งเอเชียนะครับแล้วตัวแพลตฟอร์มที่อยู่ในทางฝั่งเอเชียมีแพลตฟอร์มไหนที่มีความโดดเด่นบ้างไปหาทาง Nintendo Switch ไหมโอ้โห Nintendo Switch ก็ดูแล้ว อาจจะแบบเกาหัวหน่อยสเปคไม่น่าจะไหวแน่นะครับถ้าไหวเนี่ยก็เรียกว่า20 เฟรมอ่ะ20-30 เฟรมภาพอาจจะมาแบบอย่างแย่เลยนะครับก็ต้องเหลือ PlayStation นะครับแล้วก็ทางฝั่ง PC นะครับในย่านเอเชียนะครับก็เลยอาจจะเลือกโฟกัสที่2ตัวระบบนี้เป็นหลักนะครับเพราะว่าหันไปทาง Xbox Series ก็โอ้โหยอดคนผู้ใช้งานในย่านเอเชียก็ไม่ได้มีเยอะนะครับดูแล้วก็อาจจะ มีปัญหาได้ถ้าเกิดว่า port ตัวเกมนี้เอามาลงด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าอย่าลืมว่าค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับในเรื่องของตัว พนักงานบุคลากรนะครับหรือว่าเรื่องของตัวระยะเวลาในการพัฒนาเนี่ยมันก็ต้องมีเพิ่มขึ้นนะครับก็ต้องมีเพิ่มขึ้นก็อาจจะโฟกัสเพียงแค่2แพลตฟอร์มนี้นะครับแต่บางคนก็จะบอกว่าตัวเกมนี้อาจจะอยู่ในโปรเจกต์ของ China Joy หรือเปล่านะครับของทางChina Hero นะครับHero Project ผมสับสนนะครับชื่อนะครับก็ ของทางฝั่งในเครือ PlayStation Studio หรือเปล่านะครับอันนั้นก็แล้วแต่ในมุมมองของเพื่อนๆแต่ว่าตัวเกมนี้ก็ลงให้ทางในฝั่ง PC ด้วยเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้ลงให้เฉพาะทางฝั่ง PlayStation 5 อย่างเดียวมันก็คงจะพูดแบบนั้นได้ไม่เต็มปากนะครับก็ทำให้ มันก็เกิดกระแสดราม่าขึ้นมาและหลังจากตัวข้อมูลตัวนี้ ออกไปปุ๊บเนี่ยประมาณสักไม่ถึง1วันนะครับทางทีมงานเนี่ยก็ต้องออกมาแก้ต่างกันเลยทีเดียวนะครับว่าตัวเกมนี้ไม่ได้ปิดกั้นนะครับกับตัวแพลตฟอร์มอื่นๆหรือว่าตัวเครื่องเกมคอนโซล Xbox Series เนี่ยก็เปิดกั้นหมดเปิดโอกาสให้หมดนั่นแหละนะครับแต่ในช่วงเวลานี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่ายังมี PlayStation 5 แล้วก็ตัว PC อยู่เพียงเท่านั้นนะครับก็ผมเองก็หวังไว้นะครับว่าในอนาคต เวลาอันใกล้ที่ตัวเกมนี้จะออกมาจำหน่ายนั้นก็น่าจะมีข่าวดีให้กับตัวฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series บ้างนะครับถึงอาจจะไม่ทันใน Day 1 ก็ขอแบบช้าหน่อยก็ได้เหมือนกันนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคคราวนี้เราก็ไปจบในเรื่องของตัวกระแสที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคราวนี้เราก็มาดูในมุมมองของผมกันหน่อยนะครับว่าข้อมูลข่าวคราวตัวนี้มันเกิดขึ้นแล้วผมรู้สึกยังไงนะครับสำหรับผมเองก็รู้สึกเฉยๆปกตินะครับเพราะว่าเราเองก็อยู่ในวงการวิดีโอเกมเนี่ยมาอย่างยาวนานอยู่แล้วแล้วก็มองว่าข่าวคราวตัวแบบนี้มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องมีคนที่ ทำให้ดูดีแล้วก็คนที่ดูแล้วค่อนข้างที่จะ มองว่า เป็นผู้ที่ถูกรังแกหรือเปล่านะครับซึ่งผมก็มองเอาไว้นะครับว่า ฝั่งที่โดนโจมตีเป็นหลักเลยก็ต้องมองว่าเป็น PlayStation นี่แหละ นะครับว่าโอ้เป็นคนที่ทำให้ตัวเกมนี้มันมีความยากลำบากหรือเปล่าในการที่จะ port ตัวเกมให้กับตัวแพลตฟอร์มอื่นๆอะไรต่างๆนานานะครับแล้วคนที่โดนรังแกเป็นไงครับ <laughs> ก็คือในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ใช่ไหมครับเหมือนกับโดนทาง PlayStation กีดกันต่างๆอะไรหรือเปล่านะครับแต่ผมก็เคยบอกเพื่อนๆแล้วนะครับว่าการพัฒนาหรือว่าการสร้างเกมต่างๆอะไรสักหนึ่งเกมเนี่ยกับ ทีมพัฒนาที่เป็น Third Party หรือว่าสตูดิโอเกมที่อิสระออกมานะไม่ได้ได้รับเงินทุนหรือว่าในการสนับสนุนจากสปอนเซอร์อะไรต่างๆก็ตามนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการที่คุณจะเข้าไป สร้างเกมและป้อนให้กับตัวแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีในเรื่องของตัวนโยบายต่างๆนะครับว่าเราเองเนี่ยจะจำหน่ายให้กับตัวแพลตฟอร์มไหน ใช่ไหมครับแล้วก็ในการยื่นข้อเสนอมามันก็ต้องมีการดูกันก่อนนะครับว่าตัวเกมนี้ เราจะลงให้กับแพลตฟอร์มนี้แล้วแพลตฟอร์มนี้ มีเงื่อนไขอะไรไหมถ้าเราจะเอาตัวเกมนี้มาลงให้กับตัวแพลตฟอร์มของทางฝั่งอย่างเช่นฝั่ง PlayStation แหละนะครับแต่มาโทษในทางฝั่ง PlayStation อย่างเดียวไม่ได้แต่อันเนี้ยเราไม่รู้นะครับในเรื่องของตัวสัญญาอะไรต่างๆเพราะมันเป็นความลับทางการค้าอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็มองว่า มันตบมือข้างเดียวไม่ได้ มันก็ต้อง ฝั่งผู้พัฒนาเนี่ยก็ต้องรู้สึกยินยอม แล้วก็เห็นด้วยกับตัวสัญญา ของ ข้อเสนอที่เสนอมาในช่วงเวลานั้นด้วยเหมือนกันนะครับ มันถึงจะ ตกลงโอเคใช่ไหมครับ ก็ต้องอย่าลืมว่าถ้ามองในของมุมมองนักพัฒนาตัวเกมเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็คงจะใฝ่ฝันไว้ว่าจะให้ตัวเกมของตัวเองนั้นโลดเล่นทุก multi-platform แหละนะครับถ้ามีโอกาสนะครับแต่ในเมื่อ ถ้าดูแล้วมันมีอุปสรรคหรือว่ามีอะไรที่มันติดขัดเนี่ยมันก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งประมาณนั้น มันก็ต้องหาตัวระบบที่ดูแล้วมันตอบโจทย์และดีที่สุด แล้วก็มาดูในเงื่อนไขต่างๆนะครับว่ามันจะมีการผูกมัดที่มันดูเกินไปหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าดูแล้วมันค่อนข้างที่จะเสียเปรียบ หรือว่าดูเอาเปรียบมากจนเกินไป ทางผู้พัฒนาเองก็มีสิทธิ์ที่จะ ยกมือ bye bye ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตลาดก็ไม่ได้มีแค่ PlayStation เพียงอย่างเดียวใช่ไหมครับ อันเนี้ยก็ให้เพื่อนๆมองไว้ว่ามันต้องตบมือทั้งสองข้างนะครับ จะมาโทษแต่ทาง PlayStation เนี่ยอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ก็ต้องไป พุ่งไปที่ทางผู้พัฒนาด้วยนะครับ ถ้ามันเกิดเคสแบบนี้กับค่าย Third Party ต่างๆ ใช่ไหมครับแล้วคราวนี้พอมาในทางฝั่ง Microsoft ล่ะ ที่มองว่าเป็นฝ่ายที่โดนรังแกอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเรามองนะครับว่าตัวเกมต่างๆนะครับที่เป็นค่าย Third Party ทางฝั่ง Microsoft เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหาในการจัดการนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเกมนี้เกมแรกหรือว่าจะเป็นเกมอื่นๆในอนาคตก็ตามนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเกมค่าย Third Party เนี่ยมักจะมีปัญหา นะครับกับการวางจำหน่ายแบบ Day One พร้อมกับตัวแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับอย่างเช่นเมื่อปีก่อนเพื่อนๆจำได้ไหมตัวเกมที่ได้รางวัล of the Game of the Year Baldur's Gate 3 ใช่ไหมครับเห็นไหมเครื่องอื่นเนี่ยไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ Xbox Series ยังไม่ได้วางจำหน่ายเลย นะครับก็ล่าช้าไป นะครับหรือจะเป็นล่าสุดที่กำลังจะออก Black Myth Wukong ก็โดนเลื่อนไปยังไม่ได้มีกำหนดเลย นะครับยังไม่ได้มีกำหนดออกมาเลยนะครับซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าเป็นในเรื่องของการ Optimize ของทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series นะครับทำให้เหล่านักพัฒนาเนี่ยดูแล้วทำงานยากลำบาก นะครับอันนี้ก็พอที่จะฟังขึ้นนะครับฟังขึ้นเพราะว่าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series นั้นมันมีสเปคที่แตกต่างกันแบบอย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความแรงของ CPU GPU นะครับหรือว่าจำนวนแรม นะครับมันจะไม่เหมือนกับทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 ที่เป็นตัวรุ่นดิสกับรุ่นไม่ดิสนะครับแค่นั้นเอง แต่ตัวไส้ในเนี่ยเป็นสเปคเดียวกันนะครับมันก็จะทำให้ตัว ของทางฝั่งนักพัฒนาเนี่ยต้องมีการ Optimize เนี่ยที่ใช้เวลาที่นานมากขึ้นนะครับซึ่งบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่นานหรอกเพราะว่ามันก็คือ base บนตัว Windows เหมือนกัน PC เหมือนกันนะครับและ Microsoft ก็เป็นเจ้าของเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series คงไม่ได้ใช้ระยะเวลาอะไรมากหรอกผมว่าเหนื่อยนะกับการ Optimize นะครับกับการ Optimize เพราะว่าตัวสเปคของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลเนี่ยมันโดนตัดฟังก์ชันบางอย่างออกใช่ไหมครับแล้วก็มีการเสริมฟังก์ชันบางอย่างออกไปเข้าไปอีกนะครับมันไม่ได้เหมือนกับทางฝั่งPC แบบ 100% นะครับแบบ 100% อันนี้มันก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญด้วยอีกยิ่งถ้าสตูดิโอที่ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการ port แบบ multi-platform โอ้โหเรียกว่างานเข้าเลยไม่งั้น PlayStation เนี่ยจะซื้อค่ายบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านการ port เกมอย่าง Nixxes เข้ามาดูเหรอใช่ไหมครับเพื่อนๆอันนี้ก็ให้มองในมุมมองของนักพัฒนาด้วยนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับกับการ Optimize ให้ได้ดีกับแต่ละแพลตฟอร์มนะครับแต่ละแพลตฟอร์มนะครับซึ่งพอมามองแบบนี้ ปัญหาตรงส่วนนี้มันก็น่าจะใช่นะครับกับการ port ตัวเกมต่างๆเหล่านี้ทำให้ตัวเกมนั้นมีระยะเวลาในการพัฒนาที่นานขึ้นหรืออาจจะต้องใช้เงินทุน บุคลากรต่างๆเนี่ยที่สูงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับและตรงนี้แหละผมก็อยากจะกลับไปถามทีมงานของทาง Microsoft นะครับในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวเกมนี้จากค่ายสตูดิโอ Third Party นะครับไม่ได้ดีลในการลง Game Pass ใช่ไหมครับเป็นค่ายผู้พัฒนาอิสระ ที่จะลงตัวเกมให้กับแพลตฟอร์มของคุณ ถ้าคุณมองว่าตัวเกมนั้นมีคุณค่ามากพอกับตัวแพลตฟอร์มของคุณนะครับคุณก็ต้องให้ความสำคัญ นะครับว่า สัญญาได้ไหมว่าตัวเกมนี้จะวางจำหน่ายในแบบ Day One พร้อมกับแพลตฟอร์มอื่นๆใช่ไหมครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series นั้นมันมีสเปคอยู่2รูปแบบ นะครับดังนั้นระยะเวลาในการ port หรือว่าใช้เวลาเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาที่มากขึ้นหรือว่าจำนวนบุคลากรที่มันมากขึ้นใช่ไหมครับที่เข้ามาดูในตรงส่วนนี้ ถ้าทางผู้พัฒนา say yes นะครับได้เลยครับไม่มีปัญหา ผมทำให้ลงพร้อมกันได้โอเคก็จบใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่ามันติดปัญหา ถ้ามันติดปัญหาบอกโอ้โห ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้นนะครับก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึงแหละ นะครับเพราะสเปคมันต่างกันพอสมควรอ่ะ Microsoft เองก็ต้องยื่นมือเข้าไปสิครับใช่ไหม ต้องยื่นมือเข้าไปตั้งแต่ช่วงต้นนะไม่ได้มาช่วงปลาย นะครับต้องเข้าไปตั้งแต่ช่วงต้นเลยที่เริ่มมีการพัฒนานะครับเพื่อที่จะให้ตัวเกมนั้นทัน กับการที่จะวางจำหน่าย แบบ Day 1 ที่มีการกำหนดการไว้แล้วนะครับแต่ถ้ามันเกิด accident อะไรต่างๆนะครับถ้ามันไม่ทันอะไรจริงๆเนี่ยก็ต้องมีช้อยตัวอื่นนะครับว่า ขอได้ไหม ในการเลื่อนเลย เลื่อนตัวเกมนี้ขยับออกไป นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ทันจริงๆนะครับเพราะว่าเราเองก็สนับสนุนเจ้าหน้าที่สนับสนุนต่างๆข้อมูลต่างๆที่คุณต้องการเนี่ยให้อย่างเต็มที่อยู่แล้ว นะครับ ต้องเลื่อนนะครับเพราะอย่าลืมว่าถ้าเกิดว่ายังอยู่ในเวเดิมนะครับก็คือว่าไม่ทันให้เจ้าหน้าที่ช่วยแล้วก็ยังไม่ทัน วางจำหน่ายช้าไปอีก3เดือน2เดือนเพื่อนๆคิดว่าไงอะครับ ก็เล่นเกมคอนโซลอื่นๆวางจำหน่าย Day 1 ไปก่อนแล้วความสดความใหม่ของตัวเกมนั้น พอมาลงให้กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ยอดขายเป็นไงนะครับมันก็ต้องต่ำกว่าแน่นอนนะครับแล้วยิ่งตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series นั้นก็เป็นตัวยอดขายที่ดูแล้วไม่น่าพอใจซะด้วยอีกนะครับแล้วถ้ามองในมุมของนักพัฒนาเขาจะรู้สึกยังไงโอ้โหทำแทบตายนะครับแต่พอมาโอ้โหเจอยอดขายเข้าไปก็แบบ เกยหน้าผากอีกใช่ไหมครับอันนี้แหละก็มองว่ามันก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นภายในของทาง Microsoft เองก็ได้เหมือนกันนะครับกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเกมค่าย Third Party ที่เพื่อนๆมองว่าเอ๊ะทำไมตัวเกมนี้ทำไมไม่ยอมลงให้กับตัว PlayStation พร้อมกับ PlayStation 5 หรือว่าทางฝั่ง PC อะไรแบบนี้นะครับอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นในมุมมองของผมนะครับที่ผมมองในบางมุมไว้นะครับแต่แบบในบางมุมเนี่ยบางมุมเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้มองในมุมนี้ไงเพื่อนๆอาจจะไปมองในมุมอื่นก็เอามาแชร์เอามาพูดคุยกันได้แต่ผมก็มองนะครับว่ามันก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับประมาณนี้กับตัวเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเกมของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series นะครับ Xbox Series นะครับแต่สุดท้ายยังไงนะครับเครื่องเล่นเกมคอนโซลเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องพยายามเลือก นะครับหาให้เจอนะครับว่าตัวเองนั้นชอบเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวไหนมีเกมที่อยากจะเล่นตัวไหน นะครับมากที่สุดสำหรับตัวเองนะครับเพราะว่ามันไม่มีเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวไหนหรอกที่ดีที่สุดสำหรับเกมเมอร์ นะครับเพราะแต่ละคนเนี่ยมันมีดีมีชอบไม่เหมือนกัน นะครับมันมีความหลากหลายนะครับมีความหลากหลายแต่ถ้าคนไหนมาถามผมนะครับว่า ผมไม่รู้เลยว่าผมจะเล่นเครื่องเล่นเกมตัวไหนดี ผมก็คงนู่นน่ะป้ายยาไปอันดับ1ไว้ก่อน Play safe ตัวเองไว้ก่อนใช่ไหมครับเพราะอย่างน้อยตัวเกมต่างๆหรือว่าการทำการตลาดหรือว่าความยิ่งใหญ่เนี่ยมันเป็นเบอร์1ไง ผมก็ต้องยกให้เบอร์1ไปก่อน นะครับส่วนชอบไม่ชอบยังไงก็เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันต่ออีกที นะครับก็ประมาณนี้ สำหรับในตัวคลิปนี้นะครับเพื่อนๆส่วนถ้าเพื่อนๆนะครับมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้ในตัวคลิปนี้นะครับว่าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series เนี่ยมันเป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ไม่ต้องการจริงเหรอนะครับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้สำหรับในวันนี้ผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาจนถึงช่วงท้ายแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ